ทุกคนเราจะเลียนแบบเสียงลุงพีให้ แล้วก็จะอ่านให้ทุกคนฟัง มันจะเลียนแบบได้ไหมล่ะ <laughs> เรามาทำ challenge กัน ผม พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคครับไม่ใช่ ผมบอกกับทุกคนในพรรคว่าการที่ประชาชนยังชื่นชมและคิดถึงลุงตู่เป็นเพราะผลงานและความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานให้ประเทศและประชาชนของท่านและการคิดถึงแต่ประโยชน์ชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว นั่นคือสิ่งที่รวมไทยสร้างชาติจะต้องสืบทอด ต่อ ต้องเอา DNA ของลุงตู่มาอยู่กับพรรคอยู่กับเราตลอดไป พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ชัดไหมจ๊ะ